การจัดแสดงศาลาไทยในงาน World Expo ที่นครเซี่ยงไฮ้นะคะได้รับความสนใจจากผู้ชมเกินความคาดหมายเราไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
โชว์กินรีสุดอลังการณศาลาไทยกลางน้ำเป็นอีกจุดขายที่สร้างความตื่นตาตื่นใจเรียกให้ผู้เข้าชมงาน World Expo พากันมาต่อคิวเข้าแถวยาวเหยียดอย่างที่เห็นแม้ต้องใช้เวลานานนับชั่วโมงเช่นผู้ชมสาวจีนรายนี้บอกว่าเคยมาเมืองไทย2 ครั้งติดใจผลไม้ไทยอาหารไทยและยังเต็มใจต่อคิวเข้าชมความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกครั้ง
然后他们的那个文化很好，衣服穿得很漂亮，然后美男美女都在，就是这样。
ทั้ง3ห้องจัดแสดงเริ่มจากม่านน้ำบอกเล่าวิถีไทยที่ผูกพันกับธรรมชาติและขนบธรรมเนียมต่อด้วยความทันสมัย3มิติเล่าเรื่องโดยยักษ์อินทรชิตที่เคลื่อนไหวได้แนบเนียนเหมือนจริงให้ความรู้ถึงภูมิหลังความสัมพันธ์ไทยจีนที่เริ่มแน่นแฟ้นมาตั้งแต่ครั้งสำเภาลำแรกมาไทยจนมาถึงห้องสุดท้ายที่ได้ใจหนุ่มสาวจีนกับการโชว์4มิติความเป็นอยู่และน้ำใจของคนไทยจนบางคนที่ชมอดไม่ได้ต้องไขว่คว้าผลไม้หลากชนิดที่ดูเหมือนมาลอยอยู่ตรงหน้าพร้อมสูดความชื่นใจกับกลิ่นน้ำอบไทยและสัมผัสละอองไอน้ำจริง
以前我对它不是很了解的，然后今天看了以后呢，我觉得。
ความงามหลากมิติของศาลาไทยทำให้มีผู้เข้าชมทะลุเกินเป้าหมายจากที่ตั้งไว้เพียง 10% ของยอดผู้เข้าชมทั้งหมดแต่เพียง 15 วันแรกก็มีผู้เข้าชมศาลาไทยแล้วถึง 500,000 คนทำให้คาดว่าตลอด 6 เดือนของการจัดงานจะมีผู้เข้าชมมากถึง 7 ล้านคน
ศาลาไทยเลยเน้นเรื่องวิถีชีวิตของคนไทยเริ่มมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยอยุธยาแล้วก็มาถึงสมัยปัจจุบันรัตนโกสินทร์ถึงปัจจุบันนะครับ ว่ามีความเป็นอยู่อย่างไรนะครับและก็มีความผูกพันกับต่างประเทศอย่างไรในที่สุดนะครับก็แนวยึดแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับว่า ถึงบ้านเมืองจะเจริญไปอย่างไรก็แล้วแต่นะครับวิถีชีวิตโดยยึดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนไทยนะครับ
นอกจากประสบความสำเร็จด้วยยอดผู้เข้าชมล้นหลามแล้วผู้จัดงานยังหวังให้ผู้ชมระดับ VIP นานาชาติเกิดความประทับใจนำภาพลักษณ์ที่ดีของไทยไปกล่าวขานต่อไม่ว่าจะเป็นในเวทีธุรกิจการค้าหรือการท่องเที่ยวก็ตามนฤมล อมรปานสำนักข่าวไทยรายงานจากนครเซี่ยงไฮ้